ญาติพี่น้องของท่านที่เกิดในนะครับปีฉลู มะโรงนะครับมะแม่จอ ซึ่งนะครับไม่ได้มานะครับกับท่าน ท่านก็สามารถเขียนชื่อครับตามดวงแล้วก็ได้ทำแทนได้เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับแล้วใส่อายุวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดครับ เวลาเกิดถ้าจำไม่ได้ไม่รู้ไม่แน่นอนไม่แน่ใจ ก็ให้ท่านใส่เวลานี้ไว้ และรายชื่อนั้นนะครับทางโรงเจนะครับก็จะนำไป แล้วก็ขอเชิญนะครับท่านนะครับที่จะร่วมรับบริจาคนะครับข้าวสารนะครับข้าวสารน้ำมันน้ำตาลนะครับเพื่อนะครับบริจาคนะครับเข้าโรงครัวของทางโรงเจนะครับ นำนะครับเข้านะครับไปประกอบทำเป็นอาหารเจออกมา ไว้นะครับให้กับท่านนะครับสาธุชนนะครับที่เดินทางนะครับขึ้นมาได้รับประทานนะครับด้านในนะครับโรงอาหารก็ขอเชิญกันได้นะครับข้าวสารนะครับถุงละ100นะครับหรือจะเป็นข้าวสาร